อันนี้เอากระถางผักออกไปแล้ว เดี๋ยวจะเอาออกมาทำค้างให้มะระต่อ เผื่อมันเป็นซุ้มใหญ่กว่าเดิม เราไม่ปลูกอะไรละข้างใน กลับมาจากสเปน เกือบแห้งมาก ตอนนี้ฟื้นแล้วนะคะ มีลูกแล้วนะคะ หนึ่งลูก สองลูก แล้วก็ลูกเล็กๆอีก กระหย่อมกระแหยมกำลังตามมานะคะ โอ้ย นี่แตง อันนี้ <coughs> โอ้ย อะไรติดคอ แตง แตง แตงกับบวบ มะเขือเทศเราเป็นลูกแล้ว เอาไว้ตำกับส้มตำนะคะ พันธุ์นี้ มะเขือ ข้าวโพดข้าวเหนียว ฟักทองไทยนะคะ นี่ มันจะมาเกาะ อันนี้ให้มันเกาะไปอ่ะ มันจะขึ้นมาตรงนี้แหละกองขยะเรา ของเล่นเด็กๆ อันนี้คือประตูฟุตบอล <laughs> พามาชมพริกนะคะ พริก ดกมาก ต้องแหวกเข้าไปเก็บข้างใน ตรงกลางนะคะ ตรงกลางก็ดกมาก อยู่ใน <laughs> เขาเรียกอะไร อยู่ตรงใจกลางต้นเลยนะคะ ข้างในต้องแหวกเข้ามาเก็บ ดกมากจริงๆ พริกเพชรทิพย์เบลเยียม ซื้อกล้ามาจากพี่เขานะคะ นี่ ดกมากๆ สนุกเก็บเลย นี่อีกต้นหนึ่งเกือบตายนะคะ กลับมาจากสเปน แห้งมาก ต้นนี้คือเกือบตายจริงๆแหละ คือมันแห้งจริงๆ แบบเหี่ยวเลยอ่ะ คือบางกิ่งก็ <coughs> เดสมอลเล่ ดู นี่คือแห้งอย่างนี้เลย มาวันแรกคือแบบเหี่ยว แห้งกว่านี้อีก แห้งทุกกิ่งเลยอ่ะ นี่ยังแบบฟื้นมาหน่อยนึง แต่ใบคือไม่รอด แต่ว่ากิ่งยังรอดอยู่นะคะ เนี่ยบางยอดก็ยังอยู่ แต่ตรงปลายยอดที่มันเป็นดอกแล้วก็เป็นลูกเล็กๆอ่ะ คือไปแล้ว ร่วงไปแล้วนะคะ แต่ก็ยังดีที่เรามาแล้ว <coughs> แล้วก็รีบรดน้ำมันนะคะ มันก็ชุ่มชื้นขึ้นมาหน่อย ถึงจะยังเหี่ยวอยู่ก็ช่างเถอะ แต่ว่ามันก็ไม่ตาย แต่เกือบตาย แต่ดกจริงๆ ต้นนี้ยิ่งดก คือไม่เห็นใบนะคะ <laughs> มีแต่พริก ใบพริกไม่มีแล้ว เนี่ย ทั้งต้นมีแต่ลูกพริก ดูกล้วยนะคะ แตกหน่อเต็มเลยอ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ 10 กว่าหน่อ หน่อเล็กหน่อน้อย นี่ หน่อนี้เริ่มโตแล้ว หน่อนี้ หน่อนี้ หน่อนี้ก็โตแล้ว นี่ต้นนี้คือซื้อมาตอนที่ประมาณนี้แหละ ต้นละ 8 ยูโรเนี่ยแหละเนี่ย ต้นประมาณเนี้ย ต้นเล็กๆ หน่อเล็กๆ อ่ะ ซื้อมาตอนนี้ ต้นใหญ่แล้วนะคะ สูงใหญ่แล้ว ใบก็ใหญ่โอเคอยู่ ห่อข้าวต้มได้มัดเล็กๆ นี่ นี่นะคะ ใบมันก็โอเคอยู่